เอาหน้าจอของโทรศัพท์นะครับ เข้าไปไว้ในหน้าจอของรถยนต์ Isuzu D-Max ปี 2020 ถึงปี 2023 นะครับที่เป็นรุ่นหน้าจอสัมผัสนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัว S เลยแล้วกระทะเลย SDA ขึ้นมาจนไปถึงเกรดท็อปนะครับ แต่ถ้าเป็น SDA LDA ตัว Z หน้าจอจะเป็นขนาด 7 นิ้วสัมผัสนะครับ ก่อนอื่นสตาร์ทรถนะครับ หรือว่าบิดกุญแจให้ไฟมันเข้าให้หน้าจอมันติดนะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง นะครับ กดตกลง แล้วมาที่ตัวนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องเสียง อันนี้จะเป็นหน้าจอ นี่ มาที่คำว่า Mirrorcast นะครับ เป็นการสะท้อนหน้าจอเล็กเอามาหน้าจอใหญ่เห็นไหมกดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้มาที่โทรศัพท์ของเรา ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์ Samsung Android นะครับผม บางรุ่นมันจะบอกว่าโหมดสะท้อนหน้าจอบางก็จะบอกว่าสะท้อนหน้าจอเลย บางตัว Smart View บางตัวก็หน้าจออัจฉริยะนะครับผมแล้วแต่รุ่น ผมก็จะเป็น Smart View นะครับใน Samsung จะขึ้นว่าเป็น Smart View กดค้างไว้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม Car Audio ของรถเราก็จะเชื่อมต่อขึ้นมาละ กดไปกดเริ่มต้น ทีนี้รถมันก็จะแจ้งเตือนว่าให้กดตกลงกำลังรอการเชื่อมต่อกดตกลงไป นะครับผมรอมันโหลดรอมันโหลดนะครับ กำลังเชื่อมต่อกับ Galaxy Note 10 นะครับผมรอ แล้วกดยอม ฉันยินยอม เห็นไหมหน้าจอของโทรศัพท์ก็จะเข้าไปในหน้าจอรถแล้ว เห็นว่าหน้าจอถ้าเป็นแนวตั้งของโทรศัพท์มันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วเห็นไหม โทรศัพท์มันใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่ข้อดีของเขาคือเวลาดู YouTube ที่มันเป็นแนวนอนนะครับ เราจะควบคุมในโทรศัพท์นะ YouTube ที่มันเป็นแนวนอน หน้าจอมันจะเต็ม หน้าจอมันจะเต็ม
ชีพสืบไป จงมีความสุขกายสุขใจเถิด
จานยอด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
เห็นไหมหน้าจอมันจะเต็มอันนี้ผมก็ควบคุมจากในโทรศัพท์นะ
จงเป็นผู้ปราศจากอกุศลกรรมทั้งหลายมีจิตอันสงบระงับไม่ทุรนทุราย
มันก็จะใหญ่กว่านะครับ นะ
ขอให้สำเร็จ
ก็ได้ไว้ดูหนังตอนจอดรถเพราะว่าถ้าเราเอาเบรกมือลง
จริตตั้ง เจ้าจำนง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทบาป
ถ้าเอาเบรกมือลงแบบนี้ หน้าจอจะดับ
จงปราศจาก
เห็นไหมหน้าจอบอกว่า
อุปัทวะทั้งปวง
วิดีโอหรือเนื้อหาบางอย่างถูกจำกัดระหว่างขับรถนี่เป็นระบบความปลอดภัยของเขานะครับผมก็เอาเบรกมือขึ้นถึงจะดูได้เพราะนั้นให้ดูหนังดูอะไรอยากได้หน้าจอใหญ่ก็ให้สะท้อนหน้าจอแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะดูหน้าจอใหญ่ในรถ
จงเป็นผู้ดีมีศีลธรรม นำตนให้พ้น จากทุกอันตรายแห่งพระรัตนตรัย นั้นเถิด ขอกล่าวจบก็ให้ว่าบท ยถาวริวหา
ถ้าเป็นตัว
นะครับ
ZP ตัว M หน้าจอก็จะเป็น 9 นิ้ว
ตลอดทั้งสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรคสัพพะ
อันนี้มันเป็น 7 นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับ ก็ดูหนังได้โอเค
ให้พร
ก็ ทำให้หน้าจอแบบนี้มันถึงจะเต็ม โอเค นี่คือเป็นการสะท้อนหน้าจอรถ หน้าจอโทรศัพท์เข้าในหน้าจอรถนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ